1 2 3 4 5 โอ้เดี๋ยว
ครับผม
วิ่งแปดเด้อ
แล่นแปด
เดียว
ปากกาก็บ่มี
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ
สวัสดี มาแล้วพี่น้อง
มาแล้วมาแล้วครับผมเนาะ
จับตัวได้แล้วพี่น้องจับตัวได้แล้ว
มาแล้วครับผมเนาะใครที่รอแนวทาง
ให้07ให้07อัน วันจันทร์ให้07วันนังวันพุธมาอีกให้07วันศุกร์มาทีมซ้ำพี่น้อง
ครับผม
ออกแตกโปะ
07เลขฝันมาซะได้พี่น้องได้คักได้เนี่ย
ได้พักได้เนี่ย
เนาะ เอางวดนี้เมื่อนี้มีโอกาสมาพ้อกันพอดีพี่น้อง
พ่อและบ่
มาพ้อแล้ว เนาะ จะได้จะมานำเสนอแนวทางลาวขาดปั้ดครับผม เนาะฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC
ตัววิ่งตัวใดก็วิ่งเจ้าว่า แนวทางลาวพัฒนา
วันจันทร์
วันจันทร์เนาะ วันจันทร์ที่22วันจันทร์ที่22
วันจันทร์ที่22เนาะ ฮะ23บ่
โอ้
โอ้วันจันทร์ที่22
ค่ะ
23
23มื้อนี้แหละ22
โอ้วันที่23พี่น้อง
ที่23
ครับนี่ก็ลงมือลงเว้นแล้วเด้อล่ะ
เดี๋ยววันนี้22พรุ่งนี้23
โอ้เอามือไทยทำวันที่22จ้ะ
เป็น23
แต่ว่า แนวทางลาวพัฒนาก็สิออกวันจันทร์ ที่23เด้อพี่น้องเด้อ
นี่ตามแนวทางลาวพัฒนากระดาษแผ่นหน่อยพี่น้องมื้อนี้แอดมินลืม
สำหรับเลขเพราะเลขน้อยตัวเด้
เลขน้อยตัว
ไม่มีหนังสือ
เลขน้อยตัว
เฮ็ดไปแห่งหน่อยลองหน่อยลองนะพี่น้องกระดาษกระได
น้อยวัดอยู่
ขอดูว่า
เอาเป็นจังได๋ก่อนงวดนี้วิ่งตัวไหนก่อน
แปดเดียว
วิ่งแปดตัวเดียว
วิ่ง8มีฝันบ่มีฝันบ่
จอฟันบ่
มีฝันบ่
ไปไหม
ฝันบ่
ไปไหม
โมโหแล้วไปฝันเลยเลย
คือ07น่ะมีฝันได้เกี่ยวบ่
คืนนี่พันอยู่บ่
เรื่องตามตัวยังจำไม่ได้
เอาถึงบ่ทันได้ว่าไปฟังอยู่เนาะ
ท่านฝันท่านได้บอก
เอ้า คันฝันนี่คันบ่เว้าให้เมียฟังจำบ่ได้ติ
บ่จำไม่นุ่งข้าวมันเป็นแปลงในยาม
โอ้ก็คือ คันฝันแล้วฟ้าวบอกเมียเลย
เอาเมียไว้บ่ได้บ่ได้
โอ้เพิ่นจำบ่ได้พี่น้อง
เพิ่นจำบ่ได้
เพิ่นฝันได้70เนี่ยได้อีหลีเด้
เนาะ
เนาะ
เพิ่นให้วันจันทร์ก็ให้ วันจันทร์ก็มีติด0770วันพุธเพิ่นก็ให้อีก0770แต่ว่ามาวันศุกร์เพิ่นบ่เอาเลย
คือว่ามันสิบ่มาแล้ว
แม่นออกอีหลี007
ออกอีหลีพี่น้อง
แต่ว่ารอบนี้ ให้มาแล้วพี่น้อง วิ่ง8
เอาเพิ่นว่า วันนี้วิ่ง8ตัวเดียวบ่
โอ้
เอา
จับ92หรือ97นี่จับคู่92หรือ97
มีตัวใดแน่มา
นี่ไหม
อธิบายดู
นี่
เขียนสูตรได้แน่อยู่นี่
นี่ไหม
สูตรได้
92บ่
ฮะ
หืม
วิ่งใครอยากวิ่งวิ่ง8ตัวเดียวบ่
แปดตัวเดียว
82
คักบ่วันจันทร์จะฮอดนี่คิดว่าจะได้รับทรัพย์บ่อย่างนี้
ได้หุย
รับทรัพย์ก้อนโตวะ
ได้แค่บ่
ได้หุย
82
ใส่สูตรจะดิ
นี่นะ
โอ้นี่พี่น้องไล่กาซาอยู่นี่
แม่นมาเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าถึงขั้วกัน
อันนี้แม่นบ่นี่เก้าแปด
คือแม่นตัวใหญ่ก็เป็ด
โอ้
หกตัวนะ
แสดงว่ามันให้หกคู่หกหาง
หกคู่โอ้
มีแปดตัวเดียวนะ
วิ่งแปดตัวเดียวใครอยากวิ่งเนี่ยพี่น้องเด้อคือวิ่งแปดตัวเดียวเม็ดเดียว
ค่ะ
เนาะแต่ว่าเพิ่นจะจับคู่ให้อยู่ดอกสำหรับ
เอาตัวรักมัน38ตัวนั้นมัน
ฮะ
38
ตัวนี้มัน
ไอ้2 38ตัวอันมันคันมันคันคันมา2กับ8มันก็82หั่นแหละ
มื้อนั้นก็ได้
เพราะมันเดี๋ยวกับ2นี่
มื้อนั้นวันจันทร์เจ้าก็ได้คักแท้
มันมาแปดกับสอง
มันเจ็ดแต่มันวันพุธตัวยาย
เออวันพุธนั่นแหละ
นี่วันพุธมา07มา
อืมอันนั้นละเจ้า
นั่นแหละ
48ตัวนี้มันจันทร์มันนี่มัน48มัน07มาบอกเห็นว่ามันบอกมันออกมันออก62 73มันบอกถือมันออกเกี่ยวกับมันศุกร์
จอวันศุกร์
48ออกตรงนี้
แม่นอีดีแหละเสียดายหลายไปก็ว่า
48ก็ออกตรงยุ่นละ
ตรงไหนตรงไหนต้องมัน07มันออกเขาซื้อก้อนออกมันศุกร์มาออก
เออมันออกรับก้น
ไปมือมันข้านเนี่ยไปข้านไปเสียไปซื้อแต่นี่มันข้านมาไปซื้อแต่63 64บ่ไป73บ่เอาไปแดกเอาซ้ำ
แต่ว่ามีสูตรมีอยู่
มีนะ48
แต่ว่าบ่ให้
มันซื้อที่มือเหรอเนี่ยถึงซื้อที่มือเนี่ย
โอ้ยเป็นจังไดก่อน
แปดตัวแปดตัว
แปดตัวอีกสองตัวมันคือตัวใดแบบนี้
บ่ทันมา
โอ้
บอกซื้อไปแปดตัวคนมาบอกมือไม่ดอก
โอ้73มีอยู่แต่ว่า
มี73มีก็ซื้อ63 83นี่นี่
บ่ได้เอาให้
บ่ให้นะมือ48มา
โอ้มือ48เราเอาถึกตัวอยู่
แต่เมื่อวานมันมาเขาวันมาเขาเลยมาเขาแต่ว่าไม่ได้เก็บซื้อนั่นมันมาคูณมาเขา
เอา
นี่ไม่ใช่
อืม
นี่มันสุกมันก็ซื้อแต่ซื้อ73 63บ่จะออก70ไม่ได้ทั้งหมดถึงนั่นมันไม่ได้นี่
อืม
เอา
73 63 6
อืม
มันบ่
จับคู่บ่ถึก
มันนี่เด้เออนี่เด้นี่เด้
อืม
ซื้อ73 63 74 64เนี่ยมันจะเก็บศูนย์มันมีมันไปถึง
โอ้เอาแต่ว่าวันจันทร์ที่จะถึง
เขาจะจัดอะไรวะยังพูดเขาถึงว่าแต่ว่าจับคู่ไปถือซื้อ
โอ้เพราะว่าจับคู่คัดให้หลายๆกว่าจะว่าหลายเกินไปบ่
ว่าหลายไม่มีแปดตัวนั่นหลาย10ตัวนั่นไม่บึน
โอ้เอาน้อยๆนี่ละเพื่อมีโชคเพื่อมีโชคมีหมัน
บ่มันสำคัญจับมาได้อยู่คัดมาได้อยู่แต่ว่ามันหนึ่งก็ตรงกันห้องซื้อหลายเอา
เท่ากับคัดเอาตัวที่เด็ดๆนั่นแหละ
อืม
เอาวันนี้วิ่งแปดกับสองบ่
เอาแปดเอาตัวเดียวไปเอาตัวเดียวไปยังเดี๋ยวจะมักบ่
เอาแต่แปดตัวเดียวเนาะ
อืมแปดตัวเดียว
นะเอาแปดตัวเดียว เอามีตัวใดเนี่ย มีตัวไหนบ้าง
ดีเนี่ย แต่สองมันมาตัวเดียวมันมาตัวเดียวมันหันมาออกกันมาออกมาตัวเดียวนั่นเองนี่
ฮะ
ไปกับสองมันมานี่มา
8 กับ 2
เดี๋ยวมาแต่ว่าขันมันขันสองสองมาแปดมาหันมาออกกันเลยนะนี่นะ
โอ้ เอา
ได้8 กับ 2ธรรมดามัน8 กับ 2ธรรมดามัน
ธรรมดา 8 กับ 2
ที่เรามาตัวนึงธรรมดามันไปใหญ่มาตัวไหนธรรมดาธรรมดา
โอ้
เอาไปพี่เอาพี่38ดิ
ฮะ
นี่มัน
38
นั่น8 กับ 40เท่านั้นเพราะมี3 กับ 3 กับ 4มาตัวนึงเลย
โอ้
8 40ได้นั่นแหละ
เอา
ขันมันมาเอากันเอา8 2ออกกันนี่8 2เลยหันกัน
ถ้าจะมาด้วยกันก็คือ 82
นี่เด้มันเอามองกันบ่นี่บ่นี่บ่มองกันบ่นี่อันนี้ก็ออกกัน6 2 6 2 6มาออก6 2บ่ นี่ก็2ออก2 5 8 5 8เจ็ดกับหนึ่งมาแบบกันมันออก19 19มาถึงมัน
มันสิถือว่า
นี่ก็8 ก็8ทั้งหมดนี่ พวกนี้มันก็มีนี่แหละมันนี่ก็มีใช่ล่ะนี่นี่
พูดพี่น้องสูตรคำนวณ เขียน
นี่8 กับ 2เนี่ย
มันตึบเลย
ทำมันบ่หันมาออก9 2 8 2ใหญ่นี่มา ไม่ใหญ่9 9 2บ่9 2 9 8บ่9 2 9 8 8 2นี่สามตัวนี่
อ่ะ
นี่แหละสามตัวมันนี่มันตัวหนึ่งธรรมดามาว่า3มา3 8หรือว่า1 2 3มาคู่หนึ่งวันมันถือมาทุกวันเด่นเดี๋ยวมันถือมาถือที่อยู่เห็นที่อยู่
ถือว่าสูงพี่น้อง
เอานี่แหละนี่แหละ
สี่กว่าส่วนนี่
เพิ่นคัดให้แล้วล่ะพี่น้องเด้อ
มาทำนี่พี่น้อง เน้นเน้น
นั่นแหละทำมา3 8 4 0เห็นมาตัวได้ขนาดสองตัวเพราะมัน4 กับ 3
38 กับ 40 ตัวเด่น
ตัวเน้น ตัวเด่นก็คือ 38 และก็ 40
92กับ 82กับอัน98มันสมัครมาลังสมัคร
98มาดีดีเลยพี่น้อง
ถ้า 92
2มาดู
เออ92กับมา 62
62
โอ้
92 82 98 ถ้ามาจะมาล่างบ่
สามตัว
โอ้
82 98มาล่าง
จะมาล่างถ้ามาได้อพี่น้องเด้อแสดงว่า 40 กับ 38 ถ้ามามาบนตัวนี้
นี่มันเห็นไหม
ฮะ
ทีนี้มันก็มาออกก็มาออกล่างมา98มา
โอ้
สองตัวเขาเมื่อเขาไม่ได้เก็ตหนึ่งมาคือมันก็มาหา8 8ก็มาล่าง92ก็มาล่าง26 62มาเสียมันเป็นบนเท่านั้น อันนี้48ก็มาเสียบนกัน
เออแต่อันนี้จะหายล่างมันนะ
โอ้
แต่60 60ออกก่อนคนแม่ง70ออกก่อน
โอ้
เอา
พิจารณาเมืองพี่น้อง
แต่หน้าเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับลาวขาดปั้ด
นี่70ออก73แล้วมันออก7 6 70ออก73แมง
ให้เป็นแนวทางเท่านั้น ใส่วิจารณญาณในการรับชม ค่ะ นี่แหละ นี่แหละคัดออกมาแล้วพี่น้องมีจังสี่ละ
เอา ถ้าใครจะวิ่งก็คือวิ่ง 8 เด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง 8 เด้อพี่น้อง
แล้วมื้อให้ไหมมันตรงกันได้สิหลายมื้อน่ะ
โอ้
โอ้
หกคู่ หกคู่ แปดคู่ แล้วเขาบ่กลับไม่ใช่ บ่กลับเลย นี่ไม่ใช่ นี่บ่ เขาบ่กลับนะ
ไม่กลับ อ้าว บ่กลับ
ส่วนมากถ้ามาจะบ่กลับ
มาใหม่ไหม บ่กลับเลย
ค่ะ
บ่กลับเลย
เอาเพื่อมันตรงกันบ่
ตรงกันสิหลายเนี่ย
ตรงกันกัน เอาหนักๆ จักหน่อยว่าซั่นเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่างวดนี้ มื้อนี้คือเอาชุดนี้ไปซะก่อน
ค่ะ
นะ แต่ว่ากับชุดนี้ละพี่น้องที่มันแปลกปังๆ ก็ได้ เนาะ
นี่มันสี่ อันนี้แปดตัวเนาะ อันนี้แปดตัวกัน 48
92 82
ค่ะ
98 ส่วนมากถ้ามาจะมาล่างเด้อพี่น้องเด้อ ฟังเอาสิเนาะ สำหรับ 40 38 36 นี่ ถ้ามาก็จะมาบน แต่ว่าก็อย่าชะล่าใจเนาะ เพิ่นจับหน่อยชุดห้าคู่หกคู่เนี่ยพี่น้อง
ค่ะ
ไปบนไปล่างได้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเอฟซี สำหรับแนวทางลาวขาดปัด
ลาวขาดปัด
วันจันทร์ที่ 23 ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ